แม่รีวิวหน่อยค่ะ
เหลืออีกตวงตัวที่สามเหลืออีกร้อยสิบนาทีนะคะ
ค่ะ แม่มีความรู้สึกว่าทานยากไหมคะ
มันเข้ากันพอดีค่ะกำลังอร่อย
มันพอดีเนาะกับน้ำมะขามเนาะ
ใช่ค่ะน้ำมะขาม มันอร่อยพอดี
คุณแม่วันทานอะไรคะคุณแม่วัน
อ๋อแม่ทานน้ำมันหมดแล้วรอทานยาทานน้ำมะละกอ
อ๋อยาเสร็จแล้วเหรอคะอ๋อ
ทานยาแล้ว
อันนี้คนตัวเล็กเป็นไข้ค่ะ
ยาเม็ด
ดีขึ้นหรือยังเนาะลูก
ดีขึ้นยังครับ
หายยังลูกดีขึ้นแล้วค่ะให้คุณหมอนานะคะท่านจะเตรียมอาหารให้พวกเรา
ได้มาแล้วดีขึ้นแล้ว ไหนคะ
บาททำบุญ
สาธุ
ฤาษีหัก
สาธุอนุโมทนาบุญค่ะ อันนี้คือ
เปิดจังสี่บ่
ดูนะคะ
เอาเอาที่แม่นิดว่า
คนนี้คือ
นั่นน่ะ
คนนี้คือเขามาเข้าคอร์สนะคะ แต่ว่าเขาจะเนียนมาในครัวเลย โอ้ยหอม นี่ค่ะ อันนี้เป็นส้มตำ
อยู่
แม่เจ๊เจ๊ต้องเห็ดจัง
ตำอะไรแม่นิด
ส้มตำค่ะส้มตำเพื่อสุ
โอ้
ตำปลาร้าเจเหรอ
ขภาพ ไม่ใช่ปลาร้านะคะ
ไม่ใช่ปลาร้าเจเหรอ
เกลือ
เกลืออ๋อ
เอาไปให้พระเสิร์ฟให้พระ
เวลาเขาจัด
มาเอานี่